สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ก็อยู่ในช่วงของพี่เยียเอาของเล่นมาอวดกันอีกแล้วเนาะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับไม่ใช่ไม่มีของเล่นนะแต่กูไม่ว่างถ่ายคลิปเลย และของที่เราจะมารีวิวกันวันนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในเซตของตัวต่อพรีเมียมเลยนะครับของลุงbandaiนะเซตนี้เลยตัวต่อพรีเมียมอ๋อในเซตนี้มีตัวต่อ3ตัวนะครับพี่ได้มาครบละก็จะเอามาเปิดให้ดูกันยั่วน้ำลายกันนี่แหละโอเคตัวแรกที่เราจะรีวิวกันนั่นก็คือตัวเบอร์2นะครับขาเหลืองตัวเดียวของเซตนี้นะจะค่อยๆ unpack อย่างบรรจงเลยรู้สึกว่าห่อมาหลายมุมห่อมาหลายชั้นมากเลยนะครับดูดินี่ไง นี่ข้างในโอ้โหเห็นหัวแล้วโอ้ยตื่นเต้นว่ะ <laughs> แกะ รู้สึกว่าจะโอ้อันนี้ยังซีลมาดีอยู่เลยนะครับเหมือนออกมาจากโรงงานเลยไหนลองเตดูดิลองแกะดูปึ๊บปึ๊บ ไม่ออกว่ะมีดยับไปไหนวะ มาแล้วอุปกรณ์ช่วยมีดยับภาษาเหนือแปลว่ากรรไกรนั่นเองนะครับ <laughs> มาแล้วโอ้โหหลุดออกมาสักทีแม่งยังมีอีกชั้นนึงโอ้อะไรลุงโอ้โหดูนะครับนี่ไงนะแพ็กเกจข้างในนะมีตัวฐานวางมีปีกมีขาแล้วก็นี่ก็คือตัวหลักของมันนั่นเองโอ้โหสีโคตรแจ่มเลยอันนี้ชะแวบมาดูใบปิดแป๊บหนึ่งเห็นไหมบันไดพรีเมียมว้ามี3แบบข้างในแม่งแต่ทำไมใบปิดมึงไม่ทำให้พรีเมียมไปด้วยวะ <laughs> ทำไมมาขาวดำเนี่ยโถ่เอ้ยไม่เป็นไรนะครับเรามาแกะดูตัวต่อกันเลยดีกว่าโอ้โหหวานหมูเลยตัวนี้กูโอ้โหมีดยับอีกมาตัดมานะตัดหน่อยมีดยับชึบ <laughs> แล้วก็ค่อยลืบมันออกมานะครับ โอ้โหอะไรกระจุยไปวะไอ้เหี้ยตัวแรกเนี่ยอย่าเพิ่งพังได้ไหมกูขอร้องเลยโอ้โหดูตูดหลุดออกมาดิเนี่ยโอ้คือดีนะยังมันเป็นข้อต่อที่มันต่อได้นะไม่ใช่หักหรือว่าเสียพังไปนะครับโอ้โหใจกูหายหมดเวบเลยแหมตัวแรกก็เริ่มลางไม่ค่อยดีแล้วว่ะ <laughs> เสียบยากอีกตูดโอ้ยข้อป้องตูดพวกนี้ยากทุกแบบเลยของบันไดเนี่ยนี่ โอเค ติดละมีเนี่ยไหนดูเหล็กในเหล็กในนอ <laughs> กูมีความสุขเหลือเกินรายละเอียดและข้อต่อต่างๆบวกกับการลงสีนี่โอ้โหสมกับเป็นของพรีเมียมจริงๆนะครับแล้ววัสดุนี่รู้ได้ถึงความแตกต่างเลยนะเยี่ยมไปเลยโอ้โหเรามาดูตรงขากันบ้างดีกว่านี่ชิ้นส่วนเล็กแต่ว่ามีรายละเอียดและ detail นะครับเห็นไหมอ๋อข้อต่อขยับได้แต่ขยับได้ข้อเดียวนะข้อล่างขยับไม่ได้โอ้แค่นี้กูก็เสียวแล้ว <laughs> ท่องไว้ในใจหักคือจบกระเด็นหายคือนิพพานหักคือจบกระเด็นหายคือนิพพานหักคือจบกระเด็นหายคือนิพพานโอ้ ไอ <laughs> หักป่าวะเนี่ยโอ้โห โอ้ยกูใจหายหมดเลยนี่แหละนะที่เขาบอกกันว่าข้อต่อเดียวก็เสียวได้เนี่ยโอ้โหดีนะมันหลุดแค่ตรงข้อต่อมัน <laughs> แต่กระเด็นหักแล้วกูจบเลยนี่นะครับโอ้โห ยังกระมดนี่แจ่มไหม โอ้โหพี่เหยียบพูดไม่ออกเลยว่ะ ภูมิใจในตัวเองภูมิใจในความโง่ที่ยอมเสียตังค์ซื้อมายังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอ้แต่ก็ยอมเลยนะครับรายละเอียดและการลงสีนี่ ฝุดๆไปเลยนะลูกตานี่คือสุดยอดแล้วนะครับสำหรับเซตตัวต่อของ bandai นี่พี่จะชอบสุดๆเลยมาใส่ปีกเล่นกันดีกว่าจะได้ครบสูตรโอ้โหโอ้โหโอ้โห มือฮะประสันแท็กๆเนี่ยโอ้โตโต <laughs> เอาขึ้นฐานวางกันเลยดีกว่านะครับนี่ไงโอ้โห งามปะล้ำปะเหลือเลยนะครับ EP นี้พี่อย่าปะแลดเมืองเยอะหน่อยก็อย่าว่ากันเนาะ <laughs> อยู่เชียงใหม่นะครับคนเชียงใหม่แจมอย่างนี้เดี๋ยวขอลองจัดพล็อตดูหน่อยมา เอาให้จบคราวนี้เรามายิงยาวรวดเดียวกันเลยนะครับตัวที่2นะเป็นตัวหมายเลข1นะครับแตนยักษ์เอเชียตัวนี้ชอบมากเลยรวดเดียวจบยาวๆเลยนะครับจะได้เสร็จเร็วๆเพื่อนๆจะได้ดูตัวเต็มเลยนะแม่งขาหลุดอีกแล้ว <laughs> นี่แตนยักษ์ว้า และนี่ก็เวอร์ชั่นเต็มติดปีกโอ้โห โอ้ตัวนี้โคตรแจ่มเลยว่ะตัวนี้พี่จะชอบมากเลยนะครับดูแตนยักษ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆอยู่แล้วนะยิ่งมาเป็นเวอร์ชั่นของเล่นเรามาหยิบใส่มือเราได้โดยที่มันไม่ต่อยไม่กัดเราเนี่ยโอ้โหกูฟินเลย <laughs> มาเพลงมา มาตัวสุดท้ายของเซตนี้นะครับหมายเลข3นะครับตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์เจ้าแตน Black Tail Hornet นะครับเดี๋ยวเรา unpack แล้วมาประกอบกันเลยเลยดีกว่าเนาะบีดชิมครีมแล้วก็จุ่มนมโอ้โห งานดีจังเลยวะหักคือจบกระเด็นหายคือนิพพานหักคือจบกระเด็นหายคือนิพพานหักคือจบกระเด็นหายคือพอง แหมแค่หัวหลุดเองแหมทำเป็นตกใจโถ <laughs> มือกูสั่นเลยแม่ <laughs> นี่โอ้โหชอบจริงๆว่ะเวลาไม่ใส่ปีกเนี่ยมันเหมือนมดเลยนะครับโอ้โหแถมยังเท่สุดๆไปเลยด้วยเนาะ <laughs> ดูความโรคจิตส่วนตัวนะครับพี่จะชอบแมลง <laughs> โอเคใส่ปีกดีกว่าโอ้ โอ้โห ฟอร์มเต็ม 100% นี่ก็เท่ไม่หยอกเลยนะครับสำหรับแตนสายพันธุ์นี้เนี่ย คือ bandai ทำออกมาดีมากเลยนะครับสำหรับ bandai พรีเมียมชุดนี้นะ โอ้โห แล้วพี่เยก็ได้เล็งเห็นในอนาคตพี่เยเองเลยนะครับว่ากูชิบหายแน่นอนถ้ามึงออกพรีเมียมมาอีก คือกูได้กระเป๋าฉีกอีกแน่ๆเลยอะ <laughs> คนพ่อคนแม่เลย